ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้นะครับ เครื่องเกียร์ดีแชสซีสวยนะครับแชสซีสวยเลย เป็นรถบ้านแท้ๆครับรถบ้านไม่ใช่รถประมูลครับ Nissan Big M ฝาแดง ราคาเบาๆ สามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง ไปขับใช้งานขนของบรรทุกหนักได้สบายครับ เดินทางไกลได้สบาย ความร้อนนิ่งๆ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันมาก เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดครับ สีสันก็อาจจะมี ทำหนีมีริ้วรอยตามรูปนะครับทำไมซีเรียสก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆครับ บอดี้บางๆ ไม่มีชนหนัก พวงมาลัย power ด้วยนะครับ คันนี้พวงมาลัย power ขับง่ายเลี้ยวง่ายครับ เบาสบาย ภาษีขาดเกินนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบก็ไปต่อไปทำไปจดกันตอนโอนได้เลย ใช้เอกสารชุดเดียวชุดโอนทำทีเดียวทำพร้อมกันได้เลยครับ หรือจะไม่ต่อก็ไปขับเข้าไร่เข้าสวนก็ได้ เล่มชุดโอนเอกสารต่างๆมีครบนะครับ ไม่มีปัญหา ตัวพื้นนี่ปูกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยครับ ตัวพื้นนะพื้นกระบะปูแม็กไลเนอร์ ช่วงล่างอย่างดีครับ ยางยังดอกดี ใช้ได้อีกยาว เบรกดี เล่มเอกสารครบแน่นอนนะครับแชสซีก็สวยทั้งเส้น ภายในสะอาดเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มเข้าครบ Big M ฝาแดงนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่องดีครับ คันนี้เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหา ช่วงล่างดีไม่ผุนะครับแชสซีไม่ผุไม่ดาม ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับ ส่งให้ถึงที่เลย เบอร์โทรอยู่ในคลิปเรียบร้อยครับ ตามด้านล่างหน้าจอนี่เลยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้คุ้มๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ